แล้วถามโยมนิดนึงว่าระหว่าง บัญญัติกับปรมัตถ์เนี่ย อันไหนรู้ได้ยากกว่ากันโยม ฮะโยม อันไหนรู้ได้ยากกว่ากันโยม ระหว่างบัญญัติกับ ปรมัตถ์เนี่ยอันไหนมีมากกว่ากัน อันไหนมีมากกว่ากัน ฮะ ไหนใครว่า บัญญัติมีมากกว่ายกมือ ไหนใครว่าปรมัตถ์มีมากกว่ายกมือ ไหนใครยังไม่รู้ได้ยกมือ นะนั่นมันจะเลยเวลาแล้วครับเนี่ยนะเดี๋ยวมีโอกาส นะมีฮะ เหรอโอ้เนาะ
ครับ ท่านอาจารย์ครับผมขอโอกาส
ครับ
เวลาตรง 16 นาฬิกานะครับ
เหรอครับโอ
ตะกี้เนี่ยแม่ชี
้
ถามว่า จำเป็นไหมที่จะต้องรู้รูปนามอยู่เสมอๆ ถึงแม้ว่ารูปนามจะยังไม่ชัด ความจริงรูปนามจะชัดเมื่อสติสัมปชัญญะเขามีกำลังนะครับ ที่จะรู้รูปนามรูปนามเป็นอารมณ์ของสติสัมปชัญญะที่มีกำลังแล้ว ในที่นี้คืออาตาปีสัมปชาโนสติมานั่นแหละ ตามหลักการนั่นแหละ พอรู้อยู่กับทวารตาหูจมูกลิ้นกายใจบ่อยๆบ่อยๆนิวรณ์ก็เริ่มสงบ ที่บอกว่าจำเป็นจะต้องรู้บ่อยๆไหมเนี่ย ถึงแม้ว่ารูปนามแต่ยังไม่ชัด ก็ต้องอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆ ตัดเครื่องกังวลอยู่คนเดียว นี่เรียกว่าบ่อยๆนะ อะไรมากระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจแม้กระทั่งยืนเดินนั่งนอนน่ะมันมีผลต่อ ตัว ทำงาน คือตัวสติปัฏฐานน่ะหมายถึงตัวอาตาปีสัมปชาโนสติมาเนี่ย กำลังสมาธิจะพัฒนามีกำลังขึ้นเรื่อยๆความฟุ้งซ่าน คิดนึกตรึกตรองวุ่นวายใจเนี่ย จะค่อยๆสงบลงไป นี่บ่งบอกว่าจำเป็นไหมจะต้องรู้อย่างนี้บ่อยๆถึงแม้รูปนามแต่ยังไม่ชัด จำเป็นต้องสำรวม คำว่าจำเป็นในที่นี้ไม่ใช่ไปทำกรรมฐานนะคนละเรื่องนะ หมายถึงเราอยู่วิเวก ต้องอาศัยสภาพแวดล้อมอย่างนี้บ่อยๆ จนความรู้สึกที่ไม่ใช่รูปนามน่ะ จะชัดเป็นรูปเป็นนามขึ้นมาครับ
ขออนุญาตคือเรียนตรงนี้นิดหนึ่งว่า ไม่จำเป็นนะ ไม่จำเป็นทำไมถึงบอกว่าไม่จำเป็น ก็เพราะว่า ในขณะที่มันยังไม่อ่านมันอ่านไม่ออกอะ เหมือนคนอ่านหนังสือไม่ออกจำเป็นจะให้ต้องให้เขาอ่านออกไหม มันอ่านไม่ออกเขาอ่านแค่ไหนก็อ่านแค่นั้นนะ ก็เหมือนกัน แต่ตรงกันข้าม กิเลสเราต่างหากที่ต้องการที่จะให้รู้อยู่เสมอตรงนั้นนะ ตรงนั้นน่ะ นี่มันยากตรงนี้นะเราต้องการให้รู้อยู่เสมอแต่จริงๆแล้ว ไอ้ตัวศึกษาตัวสิกขติตัวศึกษาตัวสติสัมปชัญญะตัวรู้เนี่ยเขาจะค่อยๆพัฒนาของเขาไปเอง นะอะไรเกิดขึ้นเขาก็เรียนรู้อะไรเกิดขึ้นเขาก็เรียนรู้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เขาจะรู้อยู่เสมอหรือไม่เสมอเนี่ยก็ขอแค่ว่าอะไรเกิดขึ้นนะเขารู้ไหมแค่นั้นแหละ เขารู้นั่นน่ะ แล้ว ค่อยๆเรียนรู้เข้าไปค่อยๆทำความเข้าใจนะ ยิ่งถ้าหากไปถึงช่วงหนึ่งแล้วนี่โทษทีนะ แม้แต่บอกว่าเรื่องของ อะไรที่เราเคยได้ยินอยู่บ่อยๆเรื่องของปรับอินทรีย์อะไรต่างๆใช่ไหม นะโทษทีนะไอ้พวกที่บอกว่านี่อินทรีย์อ่อนนะต้องไปปรับอินทรีย์อย่างนั้นอย่างนี้ไอ้พวกนี้เนี่ย มีแต่เรานั่นนะไปปรับนะ ถึงอินทรีย์จริงๆแล้วตรงนั้นเนี่ย มันไม่มีความเป็นเราเราไปปรับไปจัดแจงมันไม่ได้ นะธรรมชาติของเขาเนี่ยธรรมชาติตัวนามเนี่ยเขาจะเรียนรู้ของเขาแล้วเขาปรับของเขาเอง นะเขาปรับของเขาเองมันไม่มีความเป็นเราที่จะไปจัดแจงแล้วแตะนิดแตะหน่อยไม่ได้แล้วตรงนั้นแล้ว นะเหมือนกับตาชั่ง ที่มันตรงอยู่แล้วเนี่ยเราเอาอะไรไปใส่ข้างใส่นิดใส่หน่อยอะไรแล้วเอียงแล้ว เอียงแล้วเหมือนกันเลย นะเหมือนกันเลยนะยิ่งเราพอเราจะไปแตะจะไปปรับแล้วจบเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงเวลานั้นเนี่ยธรรมชาติของเขาเรียนรู้ของเขาเองเขาเรียนรู้ของเขาเองแล้วจะรู้เลยว่าเหตุปัจจัยใดที่ทำให้เขาสะดวกเหตุปัจจัยใดไม่สะดวกเขาก็จะเรียนรู้เอง เขาก็จะเรียนรู้เองนะ เพราะฉะนั้นในเบื้องต้นก็คือว่า เนี่ยจะต้องศึกษาทำความเข้าใจว่าอะไรเป็นรูปอะไรเป็นนามตามทวารต่างๆเราก็รู้กันมาแล้วเนี่ย แต่ทีนี้ว่า หนึ่ง วิเวกพอไหม วิเวกนี่สำคัญเลยนะ วิเวกสำคัญแม้คนที่ประพฤติปฏิบัติ รู้ว่าเป็นรูปเป็นนามแล้วที่สะดุด แล้วที่มันไม่ก้าวหน้าอะไรต่างๆก็แล้วแต่ที่คนพูดกันบ่อยๆส่วนหนึ่งเนี่ยก็เพราะมาจากวิเวกไม่เพียงพอ วิเวกไม่เพียงพอหรือการคลุกคลีนั่นแหละวิเวกนั่นแหละนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวนี้ส่วนหนึ่งที่มันสะดุดแต่ตัวรู้เขาเนี่ยเขาจะรู้เอง ว่า เขาเข้าไปอย่างนั้นแล้ว มันเกิดผลเสียอย่างไรหรือมันสะดวกกับนั่นไหมเขาจะรู้วิธีหลบหลีกวิธีที่จะเอาตัวรอดป้องกันของเขาอย่างดีเลย นะตัวรู้ที่เขามีความชำนาญแล้วเนี่ย เขาจะรู้ว่าพอตกไปในฝ่ายอกุศลปุ๊บเขาจะรู้ทันทีว่าความไม่สะดวกเกิดขึ้น แล้วเขาก็จะเห็นว่าที่ไม่สะดวกเพราะอะไรเขารู้เหตุปัจจัยด้วย นะรู้ว่าเหตุปัจจัยอะไรที่ทำให้เขาไม่สะดวกหรือว่านะไม่สามารถที่จะ อยู่ใน กุศลส่วนนี้ได้เนี่ยเขาจะรู้เลยแล้วเขาก็จะปลีกจะหลบออกไปของเขาเอง นะแล้วโดยที่ไม่ต้องไปรอให้ใครบอกเลย นะ ไม่ต้องไปรอให้เขาบอกถ้าหากรอให้คนนั้นบอกคนนี้บอกอยู่แสดงว่า ยัง นะเพราะว่าถึงระยะหนึ่งแล้วเนี่ย ตัวรู้เขาจะมีความอยากจะบอกว่าเขาฉลาดฉลาดในเรื่องอะไรฉลาดในเรื่องของเหตุปัจจัยที่จะยังกุศลตัวนี้ให้มันเป็นไปอะ จะยังกุศลที่มันเกิดขึ้นเป็นไป อย่าลืมว่าสายกลางสายกลางที่เราพูดกันเนี่ยมันมีอยู่สองกลาง สายกลางมันมีกลางเดียวหรือสองกลาง ฮะสายกลางมันมีอยู่ กลางเดียวใช่ไหม ถ้าอาตมาบอกว่าสายกลางมันมีสองสายเนี่ยมีสองกลางนี่ โยมเห็นด้วยไหมเนี่ย
เห็นด้วยเจ้าค่ะ
เห็นด้วยนะ สายกลางมันมีอยู่สองกลางโยม หนึ่งกลางที่เป็นโลกียะ สองกลางที่เป็นโลกุตละ อ๋อแล้วเหรอ อ๋อแล้วเหรอเนี่ย แล้วมันจะต้องกลางที่เป็นโลกิยะมุ่งสู่กลางที่เป็นโลกุตละ ถ้าหากกลางที่ยังโลกิยะไม่เกิดนี่นะหรือว่าเกิดขึ้นไม่ได้นี่นะ จริงๆไม่อยากจะใช้คำว่าเกิดขึ้นไม่ได้เรียกว่าไม่เกิดดีกว่า เพราะว่าเกิดขึ้นไม่ได้เดี๋ยวก็ไปทำให้มันเกิดขึ้นอีกแล้วนะถ้ามันไม่เกิดเนี่ยนะหรือว่าเกิดขึ้นไม่ได้เนี่ยนะ ถ้าหากกลางตัวนี้ไม่เกิดเนี่ยนะไม่ต้องไปพูดถึงอ่ะ ไม่ต้องไปพูดถึงในกลางที่เป็นอย่างอื่นที่นั่นไปเนี่ยไม่ต้องพูดถึง เราจะเห็นว่า โพธิปักขิยธรรมเนี่ย37ประการเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย ถามว่าถ้าจะถามว่าโพธิปักขิยธรรม37ประการเนี่ย มันเป็นรูปหรือมันเป็นนาม เป็นรูปหรือเป็นนาม เอาอีกแล้วเอาให้ดีนะเอาให้ดีนะ
เจ้าค่ะ
เป็นรูปหรือเป็นนาม โพธิปักขิยธรรม37ประการเนี่ยนะ เนี่ย ทำไมท่าน ถึงวางไว้อย่างนั้น นะท่านวางสติปัฏฐานสี่สติปัฏฐานสี่สัมมาปัฏฐานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดมรรคมีองค์แปดไว้ท้ายนะ ทำไมท่านไม่วางเอามรรคมีองค์แปดมันสุดยอดของนั้นแล้วมันทำไมไม่เอามาขึ้นก่อนนะ ทำไมท่านไม่เอามาขึ้นก่อน ฮะ นะ ไหนมันถ้ามันแจ้งนิพพานแล้วมันกิเลสพวกนั้นมันบรรลุไปทีหลังอย่างนั้นเนี่ย ใช่ไหมใช่ไหมมันถึงไปนิพพานแล้วมันถึงไปละกิเลสพวกนั้นทีหลังอย่างนั้นเลย เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นอะไรที่ท่านวางไว้อย่างนั้นนะลำดับการเกิดขึ้นเป็นไปก็อย่างนั้นนะ ก็อย่างนั้น ถ้าสติปัฏฐานสี่ไม่เกิดเนี่ยโทษทีนะจริงอยู่ นะอาตาปีสัมปชาโนสติมาวินัยยะโลเกวิชาโทมนัสสัง วินัยยะก็นำออกนะซึ่งอภิชาคือความยินดี โลภะตัวนั้นนะโทมนัสคือความยินร้าย นะ ในโลกคือขันธโลกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อาตาปีสัมปชาโนสติมาตัวนี้เนี่ย มันนำออกมันจะนำออกก็ต่อเมื่อ นะเขาบอกว่าทำลายซึ่งความยินดีความยินร้ายใช่ไหม มันจะทำลายความยินดียินร้ายต่อเมื่อเวลาไหน เวลาไหน เวลาไหน อาตมาพูดเข้าใจยากไหมโยมเนี่ย <laughs> นะถ้าโยมเครียดก็บอกนะโยมนะจะมาจะหาสิ่งที่ไม่เครียดให้นะ แม่ฟังท่านเราเครียดเหลือเกินเลยเนี่ยนะ มันจะทำลายเวลาไหนโยม เวลาที่มันรู้ตรงความจริงรู้ถูกรู้ตรงต่อความเป็นจริงแล้วมันจะไม่มีเราจะไปทำมันนะ ยิ่งเราพยายามที่จะทำมันจะพยายามที่จะให้รู้มันเป็นรูปเป็นนาม อาตมาต้องบอกพยายามที่จะให้รู้ให้มันเป็นรูปเป็นนามก็อย่างหนึ่ง แล้วกับไอ้รูปนามมันบอกของมันก็อย่างหนึ่งนะ เข้าใจไหมเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราไปปฏิบัติเนี่ยเรามุ่งแต่จะให้มันเป็นรูปเป็นนามแล้วจะให้รู้เกี่ยวกับรูปกับนามโดยเฉพาะอย่างยิ่ง อิริยาบถสี่ท่านบอกว่านะยืนเดินนั่งนอนนี่เราก็ จะคุ้มว่าแต่ยืนเดินนั่งนอนนั่นแหละ แต่จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะกระซิบโยมนิดหนึ่งว่า กระซิบเบาๆนะโยมนะ ไม่ต้องกระซิบใช่ไหม นะ ตราบใดถ้าปัญจทวารไม่เปิด ไม่มีทางที่โยมจะรู้ว่า นะ เพราะฉะนั้นนี่อย่าไปปฏิเสธทวารที่เหลือโยม เพราะทวารที่เหลือนั่นน่ะ เขาเป็นหนึ่งละอารมณ์ที่เป็นปรมัตถ์อารมณ์ สอง อารมณ์นั้นเป็น ปัจจุบัน นะตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยอันนี้ก็เป็น แต่ทางใจเนี่ย อดีต ปัจจุบันอนาคตแถมอารมณ์ที่รู้เป็นปรมัตถ์ก็ได้เป็นบัญญัติก็ได้ใช่ไหม เนี่ยตรงเนี้ยมันมายุ่งอยู่ตรงเนี้ย นะเพราะฉะนั้นนี่เราจะต้องค่อยๆทำความเข้าใจอาศัยการได้ยินได้ฟังที่ถูกอย่างนี้เลยโยม เวลาเราไปปฏิบัติเนี่ยก็ไปสังเกตดู ไปสังเกตอะไร ไปหรือว่าไปเรียนรู้กับสิ่งที่มีอาตมาชอบใช้คำนี้นะ ได้บอกท่านกบ ไอ้แนะนำกรรมฐานท่านกบนี่ไม่ได้แนะนำมากอะไรนะ ไม่ได้มานั่งแนะนำพูดในฟังขนาดนี้ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะไม่แนะนำเลยก็บอก ให้ไปอยู่คนเดียว ไปอยู่คนเดียวไปทำอะไร นะ ก็ ไปฝึกรู้สิ่งที่เขามีอยู่ ก็แค่นั้นนะไปฝึกรู้สิ่งที่เขามีอยู่อะไรมีอยู่ก็ นะรู้เขาแค่นั้นนะแต่ถามว่าท่านไปทำกรรมฐานไหมท่านทำ เดี๋ยวถึงบอกว่ามีโอกาสนะท่านจะได้ฟังว่าประสบการณ์ นะกว่าที่จะนั่นหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บก็ส่งกับมหาจันทร์ประณี นะส่งมหาจันทร์ประณีเสร็จแล้วก็ถึงได้กลับไปแล้วก็บอกว่า พอไปเรียนอภิธรรมเขาให้เรียน2 ปีท่านเรียน3 ปีที่แน่ เสร็จแล้วกลับไปบอกว่าจะให้ผมเรียนอะไรอีกว่างั้นก็เลยบอก เอาอะไรดีเนาะเพราะตอนนั้นเป็นช่วงของในหลวงถามปัญหา พระเถระพอดี บอกว่าเรียนบาลียังไงเข้าถึงพระไตรปิฎกว่างั้น พอดี นึกถึงคำถามในหลวงทำถามพระเถระท่าน ก็เลยบอกเรียนบาลียังไงเข้าถึงพระไตรปิฎก พอดีท่านมาถามว่า ท่านกบมาถามว่า ผมเรียนอภิธรรมเสร็จแล้วใช้ไปเรียนอะไร ก็เลยบอกงั้นไปเรียนพระไตรปิฎกเลยส่งไปเรียนพระไตรปิฎกกับอาจารย์ พระมหาสมปองมุทิโต ก็เลยส่งไปเรียนที่โน่นเลยเรียน3 ปีโยม3 ปีนะแล้วก็ มางานนี้มางานของท่านอาจารย์ปราณีนี่ก็เลยชวนท่านมาด้วย นะมีโอกาสเนี่ย เราก็อาจจะได้ฟังแล้วก็ได้ฟังท่าน อาจจะไม่มากเราโยมนะแต่อยากจะให้โยมถามท่านก็จะนี่อย่างเงี้ยมันโยมถามคุยกันอย่างนี้แหละก็จะเกิดความรู้เกิดความเข้าใจทั้งครูบาอาจารย์ทั้งอาจารย์ เก่งด้วยนะก็จะได้ถามกันมีอะไรเข้าใจกันเวลาอาตมาอยู่กับท่านก็คุยกัน ถามกันสนทนากันนะเมื่อเช้านี้ก็เหมือนกัน นะ เนาะเพราะฉะนั้นนี่ต้องบอกว่าจำเป็นไหมต้องรู้รูปนามอยู่ตลอดไม่จำเป็น นะรู้เท่าที่รู้ได้ ก็เหมือนบอกว่าอาตมายกตัวอย่างเวลาอ่านหนังสือจำเป็นจะต้องอ่านกอไก่อยู่ตลอดไหม นะก็แค่นั้นพอนะไม่จำเป็นต้องอ่านกอไก่ตลอดเพราะอะไร เพราะกอไก่มันไม่มีให้อ่านตลอดใช่ไหมมันมีตัวอื่นให้อ่านก็อ่านสิโยมแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละเหมือนกันนะ ไอเราไปทำให้มันเป็นรูปเป็นนามกับมันบอกของมันเนี่ย ความรู้สึกของใจก็ต่างกัน นะความรู้สึกของใจต่างกันเลยนะ ต่างกันเลย ถึงบอกว่าให้ธรรมชาติเขาเป็นครู นะธรรมชาติเขาบอก นะธรรมชาติเขาบอกไม่ใช่จิตไปบอกเขานะ จิตแม้ที่อ่านความจริงเท่านั้นเอง นะแต่เพราะเขาอ่าน ธรรมชาติที่เขามีอยู่เป็นอยู่บ่อยๆตามความเป็นจริงบ่อยๆนั่นแหละเขาจึงมีความชำนาญและบุคคลนั้นจะรู้เลยว่าอ๋อ การมีตนเป็นที่พึ่งนี่มันเป็นอย่างนี้เอง ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกว่าที่มันจะต้องป้องกันที่มันจะต้องปิดประตูอบายนะไม่ใช่เรื่องแปลกเลยบุคคลคนนั้นจะรู้เลยบอกว่า มันเป็นอย่างนี้เอง นะ แล้วก็เรื่องของ ความเชื่อหรือศรัทธาในพระรัตนตรัยเชื่อในอย่างทุกวันเนี่ยท่านอย่างเราท่านทั้งหลายนี่เชื่อในพระพุทธเจ้ามีจริงพระรัตนตรัยมีจริงเชื่อนะ กับความเชื่อที่ไป รู้ ไอ้ความธรรมชาติที่บอก ตรงนั้นน่ะ ที่ปฏิเสธความเป็นเราอะตรงนั้นน่ะ นะที่บอกว่ารู้ถูกน่ะกับ จิตใจของเราอย่างเงี้ยความเชื่อของเราอย่างเงี้ยมันมีน้ำหนักต่างกันมากเลย ความมั่นคงความอะไรต่างๆการเกิดขึ้นของสติสัมปชัญญะกับการรู้สึกตัวของ บุคคลผู้ที่เข้าไปรู้อะไรต่างๆตรงนั้นมันจะ พอมีอยู่คนเดียวพอไม่ได้สนใจอย่างอื่นมันก็ มาปรารภตัวเองแล้ว เขาจึงบอกว่าสติสัมปชัญญะเขาเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆถ้าหากมีเหตุมีปัจจัยของเขา นะเพราะอะไรเพราะมันมีความชำนาญอย่างนี้ นะ เอานะเพราะฉะนั้นมีอะไรอีกไหมชี
ขออนุญาตเจ้าค่ะอีกอย่างหนึ่งคืออนุเคราะห์เพราะว่า หลายๆท่านที่เคยทำกรรมฐานมาแล้วเจ้าค่ะ
จ้ะ
ทีนี้คือทำแล้วเขาแก้ไม่ได้เจ้าค่ะ
อ๋อ
ทีนี้ก็เหมือนกับว่า เขาก็พอมีความเข้าใจไม่ใช่ว่าไม่มีความเข้าใจนะ
อ๋อ
แต่ทีนี้เขาบอกว่าเวลา ทำไปอ่ะมันก็กลับมาทำเหมือนเดิมโดยความเคยชินตรงนั้น แล้วก็มีปัญหาว่าเขาจะทำยังไงถึงจะแก้ตรงนี้ได้
อ๋อ อ๋อมันเป็นอย่างนี้โยมการแก้กรรมฐานไม่ใช่เราไปแก้โยม
เจ้าค่ะคือเขามีใจบางอย่างอยู่แล้วในใจ
เขา
เจ้าค่ะ มีบางอย่างที่มันไม่ปลดปล่อยจากปมตรงนั้นนะเจ้าค่ะ
คือ เขาพยายามเขาเห็นว่าอย่างนี้มันผิดใช่ไหม แล้วเขาจะแก้ให้มันถูกใช่ไหม
เจ้าค่ะเขาก็รู้ตัวว่า
แล้วเขารู้ถูกหรือยัง
รู้บ้างเป็นบางครั้ง แต่ว่าพอทำไปเอ๊ะทำไมมันถึงได้หนักกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีมพอมันสะสมขึ้นมันจะแก้ปมตรงนั้นไม่ได้ไปไปมามันก็จะกลับมาที่เดิมซึ่งมัน
อ๋อ โยมจริงๆคนส่วนมากคนที่พยายามแก้นี่นะ ส่วนมากคนที่พยายามแก้ยิ่งแก้ยิ่งแน่นโยม ยิ่งแก้ยิ่งแน่นเพราะตัวพยายามแก้ตัวนั้นเนี่ย มันมีแบบว่าพยายามแบบมีเรากับพยายามแบบไม่มีเรามันจะต่างกัน นะพยายามแบบมีเราเนี่ยผู้ปฏิบัติไม่รู้เลยว่าตัวเองพยายามแบบมีเราแต่จะรู้ก็ต่อเมื่อ จะรู้ต่อเมื่
มันมีผลอยู่แล้ว
อผลมันปรากฏผลมันปรากฏ ทางไหน หนึ่งนะทางกายอย่างหนึ่งผลปรากฏทางใจอย่างหนึ่ง
ทางใจ
ทางใจจะมีความรู้สึกยังไง นะแล้วก็ทางกายมีความรู้สึกยังไงอันนี้ผู้ปฏิบัติไปสังเกตเองนะเพราะฉะนั้นการแก้กรรมฐานแม่อาจารย์นั้นบอกว่าอาจารย์นั้นแก้กรรมฐานให้อาจารย์นี้แก้กรรมฐานให้จริงๆท่านแนะนำวิธีวางใจ ท่านแนะนำวิธีการเรียนรู้ นะไม่ได้ให้ไปแก้ท่านบอกว่าให้ไปเรียนรู้เขานะ ให้ไปเรียนรู้ถ้าบอกว่าให้ไปแก้ตรงนี้นะไปแก้ตรงนั้นนะไอ้แก้ตรงนี้ก็จะแก้ไปหาถูกถามว่าอะไรล่ะ อะไรแก้เราแก้ เราแก้เพราะฉะนั้นนี่การแก้กรรมฐานของธรรมเนี่ยธรรมที่เขาแก้ธรรมจริงๆนะเขาจะเรียนรู้ของเขา เขาจะไม่มีหรอกว่าจะไปหาถูกเขาจะไม่มี และที่สำคัญที่สุดเขาเรียนรู้กับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นบ่อยๆตัวนั้นแหละ นะเรียนรู้กับสิ่งนั้นแหละเพราะฉะนั้นที่โยมบอกว่าไอ้มันแก้ไม่ได้สักทีนี่ก็เพราะว่า มันมีความเป็นเราเข้าไปคอยแก้อยู่เรื่อย มันจึงไม่ได้เพราะฉะนั้นสังเกตดิ สังเกตว่าเวลานึกจะแก้ปั๊บเมื่อไหร่นึกจะทำเมื่อไหร่ปุ๊บใจเป็นอย่างไร ใจเป็นอย่างไรมันจะเหมือนแม่เหล็กจับปั๊บเลยแม่เหล็กจับปั๊บเลยเห็นไหมแล้วมันแน่นหน้าอกเลย สังเกตดูพวกเนี้ยแล้วก็ไม่สะดวกเลยสังเกตดูว่า คนที่จะแก้กรรมฐานมันก็จะมุ่งไปตั้งแต่ที่อารมณ์ แต่การแก้กรรมฐานจริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นการสนใจใส่ใจตัวทำงานอยู่บ่อยๆสนใจทำงานบ่อยๆเนี่ยพวกเนี้ย แล้วก็สังเกตดูว่าอิริยาบถที่เราใช้เป็นอย่างไรนะแล้วก็สังเกตตัวทำงานเนี่ยตัวเนี้ยเพราะตัวทำงานต่างหากที่ว่าที่มันวางใจมันไม่ถูกไม่ตรงอ่ะ มันเรียนรู้กับสิ่งนั้นนะ ไม่ฉลาด นะ
ขออนุญาตเจ้าค่ะพูดถึงสังเกตไอ้ตัวนี้ก็คือปัญหาของเขาอีกอย่างหนึ่งอะเจ้าค่ะ <laughs> คือว่าเขาบอกว่าไอ้ตัวสังเกตก็รู้ว่าทำขึ้นไม่ได้แต่ไอ้ตัวสังเกตที่มันเป็นธรรมชาติเนี่ย เขาก็มีปัญหาว่าจะวางใจยังไงจะให้มันเป็นสังเกตที่มันเป็นธรรมชาติของเขาจริงๆอะเจ้าค่ะ
โยมเห็นไหม เห็นไหม เหมือนกันหรือต่างกัน โยมรู้ได้ไงว่ามันต่างกัน โยมรู้ยังไง เพราะการสังเกต โยมสังเกตเนี่ยสังเกตเวลานี้สังเกตเวลาที่ดูนั่นแหละขณะที่ดูนะสังเกตด้วย เพราะฉะนั้นมันจึงสอนให้ไม่ได้ว่า สอนวิธีให้สังเกตนี่สอนไม่ได้ เพราะมันเกี่ยวกับเหตุในอดีตอย่างนึงล่ะนะบางคนเนี่ยโอ้ยสอนให้สังเกตยังไงก็สอนไม่ได้ยิ่งไปบอกให้เขาสังเกตตรงนั้นสังเกตอย่างนี้ยิ่งไปกันใหญ่เลยนะ เพราะอะไรเพียงแต่บอกไปสังเกตไปเรียนรู้เขา ไปสังเกตสังเกตอะไรสังเกตสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ ต้องมาคอยเวลามาส่งหรือเวลามาหาอาจารย์เนี่ยก็บอกตามความเป็นจริงนั่นแหละ แต่ส่วนมากแล้วเนี่ยกลัวแต่อาจารย์จะรู้ว่าตนเองไม่รู้ นะพยายามที่จะบอกให้ถูกพยายามที่จะให้อาจารย์รู้ว่าตัวเองรู้แล้วไอ้ตรงนี้แหละ ที่มัน นะกิเลสเราเนี่ยมันออกมาเพ่นพ่านนะ มันไม่ยอมที่นั่นนะอาจารย์บางทีอาจารย์ท่านก็บอกว่า นะรู้สึกว่าท่านยังไม่ ยอมรับความจริงของ นะของสิ่งที่มันมีอยู่กับตัวเองนะตราบใดเรายังไม่ยอมให้ จิตใจเขาได้เรียนรู้อย่างอิสระเนี่ยนะ ตราบนั้นเนี่ยการปฏิบัติก็คงจะลำบาก นะการปฏิบัติก็คงจะลำบากอย่าลืมว่าเราไปจัดแจงอะไรต่างๆไม่ได้เลย แต่ปฏิบัติใหม่ๆนี่จัดแจงแน่นอน นะอย่าว่าแต่โยมและอาตมาก็จัดแจงจัดแจงขนาดไหนจัดแจงขนาดจนมานั่ง เป็นคนที่มาหาท่านอาจารย์ปราณีบ่อยที่สุดอ่ะ บางที3 รอบนะเอาไปอีกแล้วทำอีกแล้วเป็นอีกแล้วอะไรวะเนี่ยทำไมมันบ่อยเหลือเกินต้องมาอาจารย์ปราณีบอก อาจารย์ท่านก็เมตตามากนะ ไปหาครั้งใดท่านก็มานั่งลงมานั่ง พอไปหาครั้งใดท่านก็ลงมานั่งแล้วก็ถามเป็นยังไง นะบางทีวันหนึ่งเนี่ยโอ้โหมัน เราสังเกตดูเลยว่าเนี่ยจิตใจเรามัน เป็นอะไรอยู่เรื่อยเลยนะแล้วมันคอยทำคอยนั่นอยู่เรื่อยคอยจัดแจงอยู่เรื่อยนะ คอยจัดแจงอยู่เรื่อยเลย เพราะฉะนั้นนี่โอ้ยท่านอาจารย์อาตมาถึงบอกว่าไม่มีใครสอบอารมณ์เหมือนอาจารย์ปานีนะอย่างอาจารย์แนบอาตมาไม่เห็นใช่ไหมไม่เห็นไม่เคยแต่อาจารย์ปานีเนี่ย เป็นบุคคลที่สอบอารมณ์ที่อาตมาว่า ทำให้ใจเรากิเลสเราไม่เอื้อมอ่ะ นะเป็นคนที่มีลักษณะที่ความพิเศษของอาจารย์ปานีก็คือว่าพูดแล้วเนี่ยกิเลสในใจเราไม่เอื้อม นะกิเลสในใจเราไม่เอื้อมไม่เห็นสาระเลยว่าอันนี้มันถูกนะอันนี้ผิดนะไม่มี ไม่ได้บอกว่านี่ถูกแล้วท่านไม่มีอันนี้นี่มันผิดนะท่านอย่าไปทำอย่างนั้นนะไม่มี นะเพียงแต่บอกว่า ไปดูเขาไปรู้เขาสังเกตเขานั่นเขาอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้เราเนี่ย มันก็เลยได้เรียนรู้อยู่เรื่อยๆไงก็เลยสังเกตเพราะฉะนั้นนี่นั่นแหละคือการฝึกสังเกต นะฝึกสังเกตไม่ใช่ไปทำสังเกตใช่ไหม ต้องออกมาวิเวกซะก่อนได้วิเวกต้องได้ซะก่อน นะวิเวกต้องได้ซะก่อน นะวิเวกแล้วก็สำรวม สำรวม สำรวมที่เกิดจากการทำก็อย่างหนึ่งสำรวมที่เขาเป็นสำรวมตามธรรมชาติของเขาก็อย่างหนึ่งนะ สำรวมสังเกต นะสังเกตเนี่ยขณะที่สำรวมแล้วเนี่ยพอเรามีความสำรวมแล้วเนี่ยไอ้ความสำรวมตอนนั้นเนี่ย มันจะละเมิดทางกายทางวาจาเนี่ยมันก็ไม่ละเมิดแล้ว พอทางกายทางวาจาหรือพูดง่ายๆศีลทางกายเป็นไปทางกายทางวาจาดีแล้วเนี่ย นะ กิเลสที่มันจะโผล่ตอนนี้กิเลสอย่างไหน กิเลสอย่างไหน กิเลสแบบไหน กิเลสอย่างกลาง กิเลสอย่างกลางมันโผล่ใช่ไหม ถามว่ากิเลสมันเกิดขึ้นทำไม เขาเกิดขึ้นทำไม เกิดขึ้นให้เขาละ หรือว่าเกิดขึ้นให้เขาให้เรารังเกียจเขาหรือเกิดขึ้นให้เรารู้เขา ฮะถามจริงๆเวลาโยมไปปฏิบัตินี่ฟุ้งเกิดขึ้นเนี่ย ระหว่าง รู้เขากับรังเกียจเขาเนี่ยอันไหนเกิดบ่อยกว่ากัน ไม่ชอบมันเลยใช่ไหมมันฟุ้งบ่อยเหลือเกินใช่ไหมเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราไปปฏิบัติเนี่ยกิเลสอย่างกลางมันจึงมาเสนออยู่เรื่อยๆนะเสนออยู่เรื่อยๆพอกิเลสอย่างกลางมาเสนอก็เพื่อที่จะรู้ว่าไอ้กิเลสอย่างหยาบเนี่ยมันไม่เกิดแล้วไง มันไม่เกิดแล้วไงคือเราอยู่คนเดียวเรามีความสำรวมใช่ไหม หูตาก็ไม่ได้ไปวอกแวกเที่ยวดูโน่นดูนี่แล้วกันมันมีความสำรวมแล้วทางกายทางวาจาเป็นไปอยู่แล้ว แต่เมื่อกิเลสอย่างกลางเขาไม่ปรากฏไม่เกิดขึ้นก็เหลือกิเลสอยู่สองมันก็คือกิเลสอย่าง กลางกับอย่างละเอียดโดยเฉพาะกิเลสอย่างละเอียดเนี่ยยากนักที่เราจะ รู้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะเข้าไปหากิเลสอย่างละเอียดได้เนี่ย ทั้งที่กิเลส มันจะต้อง ผ่านกิเลสอย่างกลางเสียก่อน ผ่านกิเลสอย่างกลางเสียก่อน นะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอการที่กิเลสอย่างกลางที่มันเกิดขึ้นเนี่ย กิเลสอย่างกลางมันเกิดขึ้นน่ะแสดงว่า เขามีอะไรอยู่เขามีอะไรเหลืออีก กิเลสอย่างละเอียดอยู่แต่กิเลสอย่างละเอียดตัวนั้นเนี่ย รู้ไหมว่ากิเลสอย่างกลางเกิดขึ้นเรารู้ไหมว่ากิเลสมันมีกิเลสอย่างละเอียดอยู่ด้วยเรารู้ไหม รู้ไหม มันมีกิเลสอย่างละเอียดหรือเปล่า มีกิเลสอะไร กิเลสอะไรอย่างละเอียดกิเลสอะไร เรา เห็นว่าเป็นเรา เราฟุ้งเราโกรธเราไม่อันเนี้ยกิเลสอย่างละเอียดนะที่จะต้องนั่นทำลายมันนะเพราะฉะนั้นนี่ จึงจะต้องเรียนรู้กิเลสอย่างกลาง เกิดขึ้นเนี่ยเขาเกิดขึ้นมาเพื่อให้เราเรียนรู้นะไม่ใช่เกิดขึ้นมาเพื่อให้เรานี่เกลียดเขาไม่ชอบเขา นะไม่ใช่อย่างนั้นเลยผู้ปฏิบัติ วางใจไม่เป็นเรียนรู้เขาไม่เป็นก็เลยไปรังเกียจเขา นะยิ่งรังเกียจยิ่งไม่ชอบเท่าไหร่เป็นยังไง มันยิ่งมาใช่ไหมยิ่งเยอะเลยใช่ไหมไม่รู้มันโอ้ยเยอะเลยใช่ไหม ขนาดบอกว่าอุตส่าห์จะให้ไปพักผ่อนอยู่เฉยๆเนี่ย ได้3 วันเท่านั้นเองโอ้ยมันวันที่4เข้ามาแล้วมันอยู่เฉยไม่ได้เลยเป็นยังไงเห็นไหมเพราะว่ากิเลสอย่างกลางมันปรากฏขึ้นมามันจะต้องเรียนรู้อย่างโยมบอกว่าอยู่เฉยๆนะแต่มันรู้เองก็นั่นแหละ นั่นแหละแต่ก่อนที่โยมจะอยู่เฉยๆแล้วอย่างเงี้ยแสดงว่าโยมทำมันจนนั่นแล้วใช่ไหม นะโยมก็เลยมาสังเกตแต่ตัวทำตัวนั้นตัวทำจนเคยชินตัวนั้นน่ะแต่พอมาหยุดปุ๊บน่ะ นะเหมือนกับเราวิ่งมาอย่างเงี้ย เราวิ่งมาเร็วๆรถวิ่งมาเร็วๆเนี่ยวิ่งมาปุ๊บเบรกชึกใช่มันหยุดเลยมันหยุดไหม ไม่หยุดมันจะต้องถลายไปข้างหน้านิดนึงใช่ไหมเหมือนกันนั่นก็หมายความว่าแม้เราจะบอกว่าเราอยู่เฉยๆแต่มันยังมีตัวขึ้นมาทำงานอยู่ ตัวขึ้นมาทำงานอยู่ก็คือมีอะไรเกิดขึ้นอ้าวมันเริ่มสังเกตได้แล้วเริ่มเรียนรู้แล้วเพราะอะไรเพราะตัวเนี้ยที่มันทำจนมันเคยอ่ะ มันเพียงแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ย มันมีเราเป็นคนคอยทำมันขึ้น นะแต่พอเราคิดว่า ไม่ทำมันละจะอยู่เฉยๆใช่ไหมพอเราว่าจะอยู่เฉยๆแต่มันยังมีความสำรวมไง เพราะมันมีความสำรวมแล้วมันยังมีวิเวกอยู่ตรงนั้นแหละมันจึงมีการสังเกต มันจึงมีการเรียนรู้เวลาที่มีอารมณ์ใดเกิดขึ้นมันก็เลยเริ่มเรียนรู้ได้อ๋อ ขนาดว่าจะไม่ดูมันแต่มันก็ยังรู้ได้ นะเพราะอะไรเพราะมันมีความสำรวมอยู่เพราะมันมีวิเวกอยู่มีเหตุมีปัจจัยของมันที่ นั่นอยู่เนี่ยอย่างเงี้ยโยมเนี่ยแล้วทีนี้ผู้ปฏิบัติก็จะรู้ว่า อ๋อมันเริ่มมีการ สะดวกขึ้น นะเพราะอะไร เดี๋ยวเขาจะบอกโยมเอง นะเพราะอะไรเดี๋ยวเขาจะบอกโยมเองว่าเริ่มสะดวกขึ้นเพราะอะไรนะ นี่แน่เอาเนาะนะมีใครมีอะไรอีก
กราบเรียนพระคุณเจ้า พระอาจารย์ครับผมไม่เคยเข้ากรรมฐานไม่มีความรู้ในเรื่องรูปนามเท่าไหร่ รู้นิดๆหน่อยๆก็มีความคิดความเห็นว่าการที่เราจะรู้ อารมณ์ ที่บอกว่าต้องเข้ากรรมฐาน ผมก็อยากจะให้พระอาจารย์ได้ขยายคำว่า ต้องปฏิบัติเข้ากรรมฐานคำว่าปฏิบัติ คือปฏิบัติอย่างไร กรรมฐานหมายความว่าอย่างไร แล้วผมมีความเห็นว่า ทุกคนจะต้องเข้าคอร์สปฏิบัติ7วัน15วัน1เดือน2เดือน3เดือน ในการเข้ากรรมฐาน ปฏิปทาน4อริยบถ4แบบเดินนั่งนอน ยืนอะไรแบบนี้ครับแต่นี้ผมมีความเห็นว่า ถ้าเรา จะดูพฤติกรรมดูอารมณ์ของเราทุกๆวันเนี่ย เราถือว่าเป็นกรรมฐานหรือไม่หรือเรา มันจะ ขัดแย้งกับ การเข้ากรรมฐานหรือเปล่าครับ
อ๋อครับสาธุโยมนะฮะอนุโมทนานะฮะ